ทิ้งรักพระเอก 7 ปีไม่กลับมาอีกบ้านที่เยอรมันเอ็มม่า วรรัตน์หายไป 10 กว่าปีมีครอบครัวใหม่อยู่ต่างแดนยังจำเขาคนนี้กันได้ไหมนางเอกจากละครดังอังกอร์หนึ่งสำหรับเอ็มม่า วรรัตน์ สุวรรณรัตน์หลังหายจากวงการบันเทิงไปมากกว่า 10 ปี ปัจจุบันเอ็มม่า วรรัตน์ในวัย 45 ปีก็สามารถคว้าปริญญาเอกใช้คำนำหน้าว่าด็อกเตอร์ได้สำเร็จแล้วทั้งนี้เอ็มม่า วรรัตน์ก็ตัดสินใจหันหลังให้วงการไปร่ำเรียนเต็มที่ทั้งนี้สำหรับการศึกษาของเอ็มม่า วรรัตน์นั้น จบการศึกษาเกียรตินิยมเหรียญทองจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญปริญญาโทศิลปศาสตร์ยุโรปศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเกรดเฉลี่ย 3.92 และปริญญาโทสาขาปรัชญาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์สหราชอาณาจักรเกียรตินิยมและปริญญาเอกทางรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยไฟรบวร์กประเทศเยอรมนี เรียกได้ว่านอกจากความสวยแล้วยังพ่วงความเก่งมาอีกเพียบสมเป็นรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยปี 2540 และมิสเอเชียแปซิฟิกปี 1997 เลยจริงๆ ทั้งนี้ทางด้านชีวิตส่วนตัวของเอ็มม่า วรรัตน์เธอเป็นชาวไทยไอริชเอ็มม่า วรรัตน์เคยเล่าว่าน้องประกวดตอนอายุ 15 แต่ต้องบอกเขาว่า 16 เพราะอายุไม่ถึง ประกวดที่วัดพุทธประทีปเมืองวิมเบิลดัน ประเทศอังกฤษงานสงกรานต์ที่โน่นสนุกมากคนไทยพร้อมใจกันหยุดงานพาครอบครัวไปเที่ยวกัน คุณแม่เปิดร้านอาหารอยู่ที่นั่นเลยอยากให้ร่วมประกวดนางสงกรานต์ด้วยตอนนั้นน้องนุ่งซิ่นหน้าแทบไม่ได้แต่ง ปล่อยผมยาวถึงเอวผิวออกสีแทนแต่หุ่นจะล่ำกว่าเพื่อนหน่อยเพราะเราเป็นนักกีฬาและนั่นก็เป็นใบเบิกทางในการเป็นนางงามของเธอ ทั้งนี้เอ็มม่า วรรัตน์เริ่มเข้าประกวดเวทีนางงามตั้งแต่เธออายุได้ 15-16 ปีเท่านั้นเอง โดยเอ็มม่า วรรัตน์ได้ตำแหน่ง Miss Thailand UK คนแรกจากการเข้าประกวด Miss Thailand UK ประจำปี พ.ศ. 2539 จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2539 ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เคยคบหากับอดีตพระเอกดังอย่างหนุ่มคงกระพันที่คบกันมานานกว่า 5 ปี แต่สุดท้ายรักระยะไกลก็ต้องปิดฉากลงแม้จะคิดฝันไกลถึงใช้ชีวิตคู่แต่งงานด้วยกัน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ